มาเนี่ย ก็คือถ้าเรายิงประมาณ 10 นัดนะมัน ผมว่าในช่วง 10 นัดนะ ทุกปืนนะครับผมมันจะมีความนิ่งกว่านะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าเรายิงเกิน 10 นัดนะเพื่อนเราดู เนี่ยมันเริ่มดีดขึ้นแล้ว มันยิงยากเห็นปะ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม PUBG mobile เช่นเคยนะครับผมก่อนอื่นเลยต้อง สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยนะครับผมปี 2024 นะครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการตั้งค่านะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับคนที่ยังตั้งค่าไม่เป็นนะ แล้วก็สอนวิธีการฝึกยิงนะครับผมควรฝึกยังไงสำหรับมือใหม่นะครับผม ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมก็ สำหรับมือใหม่นะครับผมเวลาการตั้งค่านะครับผมแนะนำให้เป็นการตั้งค่าแยกนะครับผม ไม่ใช่แบบว่า เดี๋ยว ความไว ไม่ใช่แยกปืนนะครับผมก็คือแยกแบบ แยกความไว ตอนยิงกับตอนที่ยังไม่ยิงนะครับผมออกจากกันนะครับผมแต่ส่วนมากแล้ว เพื่อนๆจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย ตั้งค่าแยกตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆ ปิดอยู่นะครับผมด้านล่างนี้ก็คือจะไม่มีนะครับผม เนี่ยด้านล่างเนี้ย โอเคปะเข้าใจอยู่นะ แต่ด้านบนนี้ก็จะเป็นปกตินะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิด ตั้งค่าแยกนะครับผม ก็คือผมจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับผม ตัวด้านบนเนี่ยนะครับผมชุดด้านบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ความไว gyroscope นะเพื่อนๆอ่านดูตรงวงเล็บนะครับผมเมื่อเปิดใช้งาน gyroscope จะใช้ การปรับท่าทางของมือถือในการควบคุม การหมุนกล้องนะครับผม ก็คือ gyro ตัวนี้นะครับผมไอ้ทั้งหมดตรงเนี้ย แต่ละ scope นะ ก็จะเป็นการขึ้น scope เฉยๆนะครับผมขึ้น scope แบบนี้นะแล้วก็ เราใช้หน้าจอนะครับผมเป็นการ หมุนหน้าจอนะครับผมแบบว่าอยากให้มัน เขาเรียกว่าอะไรหมุนไปทางซ้ายทางขวาแล้วก็ใช้หน้าจอนะครับผม ส่วนต่อไปนะ ต่อไปด้านล่างนะครับผมจะเป็น ชุดนี้นะครับผม จะเป็นความไว gyroscope การเล็งผ่านศูนย์เล็งนะครับผมเมื่อเปิดใช้งาน gyroscope จะใช้ การปรับท่าทางของมือถือในการปรับควบคุมความไว หมุนในขณะยิงขออภัยครับลิ้นพันกัน เห็นไหมเพื่อนๆสังเกตดูนะครับผมข้างบนจะเป็นการหมุนกล้องนะครับผมส่วนด้านล่างจะเป็นขณะยิงนะครับผมไม่งงนะ พวกนี้เป็น การยิงนะครับผม ซึ่งมันจะแตกต่างกันนะครับผม ซึ่งสมมุติว่าผม เอาง่ายๆคือ ผมซูมใช่ป่ะมันจะเป็นอีกความไวหนึ่งนะครับผมเนี่ย แต่ตอนผมยิง ก็จะเป็นอีกความไวหนึ่งนะครับผมโอเคไม่งงนะ น่าจะไม่งงกันนะ เนี่ยผมเปิดให้ดู ก็คือเมื่อกี้ผมยิงเป็นคูณ4นะครับผมตอนผมซูมนะครับผมเนี่ยความไวตรงเนี้ย กล้องขยายคูณ4นะครับผม ก็จะเป็น110นะครับผม แต่ตอนผมยิงนะครับผมจะเป็น210อะไรประมาณนี้ก็ ถ้าเพื่อนจะปรับสโคป ไหนก็ลอง ปรับลดดูนะครับผมปรับเพิ่มขึ้นปรับลดดูนะครับผมว่า มันจะ เข้ามือของเพื่อนๆมากแค่ไหนนะครับผมบางทีอาจจะ เวลาเอาโค้ดไปใช้นะครับผมอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่เข้ามือก็ได้นะครับผมบางทีน้ำหนักมือคนเราไม่เท่ากันแล้วก็ โทรศัพท์บางทีอาจจะไม่เสถียรนะครับผม อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอาจจะหน่วงๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็มีผลนะ นี่นะครับผม โอเคประมาณนี้ คร่าวๆกันแล้วกันนะครับผม สำหรับมือใหม่นะ เนี่ยประมาณนี้เลยหรือ คนไหนที่อยากได้โค้ดของผมไปลองดูนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมหรือว่า ทักไปยังเพจของผมนะครับผมชื่อเดียวกัน กับ YouTube เลยแล้วก็รูปโปรไฟล์เดียวกันเลยครับ ส่วนเพื่อนคนไหนที่ทักไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ กดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อให้ YouTube อ่ะแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับผมโอเคประมาณนี้ส่วนปุ่มนะครับผมใช้เป็น แผนที่1นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ นำ โค้ดปุ่มไปใช้แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับผม แนะนำให้ใส่แผนที่1นะครับผมแล้วก็ เน้นให้คัดลอกไปดีกว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คัดลอกไม่ได้นะครับผมให้ทักไปยังเพจนะ ถ้า YouTube บางทีมันไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันพิมพ์ได้หรือเปล่าแต่ว่าส่วนมากคนที่พิมพ์มามันจะไม่ได้นะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าต้อง คัดลอกเอาหรือว่าต้องพิมพ์เอาอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าคัดลอกอะผมว่าได้ชัวร์อยู่แล้วนะครับผม แล้วผมจะ เขาเรียกว่าอะไรทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะครับผม ทั้งโค้ดความไวแล้วก็โค้ดปุ่มเลย โค้ดปุ่มผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นปุ่ม4นิ้วนะครับผมเล่นประมาณแบบนี้ ส่วนเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับผมที่จะฝึกเล่น4นิ้วนะครับผม ที่จริงแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเล่น4นิ้วนะครับผมเล่น3นิ้วก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยาก อัปเดตตัวเองนะครับผมกลายเป็นมาเล่น4นิ้วจากที่เล่น2นิ้วหรือ3นิ้วอะไรประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะครับผม ซึ่งผมคิดว่า มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆเล่น4นิ้วแล้วจะเก่งอะไรประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะเล่น2นิ้ว3นิ้วเก่งกว่าผมตั้งเยอะอะไรประมาณเนี้ย ก็ ประมาณนี้นะครับผม โค้ด4นิ้ว โอเคครับผมส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ยิงก็ไม่ค่อยนิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆที่กำลังหัดยิงนะครับผมแบบว่า ยิงไม่ค่อยนิ่งนะครับผมเพื่อนๆลอง จะใช้ประมาณเนี้ยอุปกรณ์แต่งปืนนะครับผม หรือเพื่อน กิฟสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับผม ให้เพื่อนไปนำกิฟตรงมาใช้ก็ได้นะครับผมซึ่งผมชอบใช้กิฟนี้เพราะว่ามัน เวลาขึ้นสโคปนะครับผม มันรู้สึกเร็วกว่ากิฟตรงนะครับผม เนี่ย ซึ่งกิฟแต่ละกิฟมันก็มีสรรพคุณของมันอยู่นะครับซึ่งมันช่วยได้นิดนึงนะครับผมก็ถือว่าช่วยได้แหละแต่ว่าก็ไม่มากพอนะครับผมที่เราจะ ฝึกเองนะครับผม เนี่ยให้เพื่อนๆเลือกกิฟ มาใส่นะครับผมเป็นกิฟตรงก็ได้นะครับผม พูดติดขัดก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม แล้วก็ปลายปืนนะเนี่ยตรงเนี้ย สำคัญ ถ้าเพื่อนฝึกใหม่ๆเพื่อนๆลองหามาใส่ดูนะครับผมแต่ถ้าเพื่อน ก็ควรฝึกแบบที่ไม่มีอุปกรณ์บ้างก็ได้นะครับผม แบบว่าไม่มีท้ายแบบไม่มีปลายปืนอะไรประมาณนี้เผื่อแบบเวลาเรา เล่นจริงๆนะครับผมอาจจะไม่มีให้ใช้นะเวลาเราลงไปแบบ เจอปืนแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์แต่งปืนเลยเราก็ยิงไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็ควรฝึก หาแบบที่ไม่มีอุปกรณ์แต่งปืนไว้ด้วยนะครับผมโอเคส่วนวิธีการยิงนะครับผมจะแนะนำเป็นยิงเป็นแบบ ทีละ10นัดนะแล้วเรารู้ได้ไงว่ายิงทีละ10นัดนะครับผมก็คือตอนแรกๆเราก็ไม่รู้หรอกว่า ตอนนี้เรายิงไปเท่าไหร่แล้วแบบว่าเราก็คอยดูตรง ปืนเนี่ยเอาเนี่ยตอนนี้มันมีอยู่40นัดใช่ป่ะเราจะยิงเป็น4ชุดนะเพื่อนชุดละ10นัด งงปะ เนี่ย ก็คือ ให้มันอยู่ในประมาณ10นัดหรือเกินไป 2-3 นัดก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ พยายามฟังเสียงเอานะครับผม นะครับบางทีผมก็ยัง มีเลยมีไม่ถึงบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือ ที่ผมสอนยิง ทีละ10นัดก็คือแบบ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับผมถ้าผมยิง เลย10นัดขึ้นไปนะครับผม เนี่ย มันจะเริ่มคุมยากหน่อยนะ ก็คือให้เรายิง ทีละ10นัดปั๊บโอเคเราก็ถอนสโคปออกมา แล้วก็ ยิงใหม่ประมาณนี้ โอเคปะ เนี่ยประมาณนี้ ก็ถึง 10 นัดไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอให้อยู่ในแบบเกือบถึง 10 นัด หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรให้มันอยู่ประมาณอ่ะ เนี่ย โอเค บางทีเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสแบบ ลูกกระสุนว่าเหลือเท่าไหร่นะครับผมบางที ให้เราแบบเน้นฟังเสียงเอานะครับว่า ประมาณนี้มันยิงไปเท่าไหร่แล้ววะอะไรประมาณนี้ให้จำเสียงเอานะครับผมหรือว่าเพื่อนๆแรกๆก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้ดูลูกกระสุนเอาก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเรามัวแต่โฟกัสลูกกระสุนแล้วก็ ไม่ได้โฟกัสตรงเป้าเลยนะครับผมว่าเรายิงโดนหรือไม่โดนอะไรประมาณนี้ ก็คือแบบให้เราดูควบคู่ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ เอาง่ายๆคือหัดฟังเสียงดีกว่านะครับผม เนี่ยประมาณนี้ ก็คือถ้าเรายิงประมาณ10นัดนะมัน ผมว่าในช่วง10นัดนะ ทุกปืนนะครับผมมันจะมีความนิ่งกว่านะครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าเรายิงเกิน10นัดนะเพื่อนเราดู เนี่ยมันเริ่มดีดขึ้นแล้ว มันยิงยากเห็นปะ เนี่ย10นัดก็อยู่ในห่วงแบบ เป้าพอดีนะ พอเรายิงเกินเห็นปะ ดีดขึ้นเลยนะ อะไรประมาณนี้ เห็นปะเพื่อนพอเห็นความแตกต่างไหมระหว่างยิง เขาเรียกว่าอะไรยิงแบบ10นัดแล้วก็แบบยิงเป็นชุดนะครับผม บางทีเรายิงเป็นชุดนะครับผมไม่บางทีมันก็ไม่โดนทุกนัดนะผมว่ามัน เสียเวลามา reload กระสุนใหม่อีกเหมือนเดิมนะผมคิดว่านะความคิดส่วนตัวนะครับผม โอเคประมาณนี้คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมวิธีการตั้งค่าแล้วก็วิธีการฝึกยิงนะครับผมให้นิ่งขึ้นนะครับผมคลิปนี้ก็มันอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ที่กำลังหัดเล่น gyroscope แล้วก็หาวิธีการตั้งค่านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมอย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2024 ครับ